ครับ สวัสดีเด้อพี่น้องทั้งหลายนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ ไปทำความสะอาด ตัดหญ้ารอบหมู่บ้านมื้อนี้เนาะ นะครับ บุญชวนบ้านนาพร้อมทีมงานนะครับ สิได้พากันออกตัดหญ้า มื้อนี้เครื่องบ่หลายตัวนะครับ พี่น้อง เครื่องบ่หลายเนาะ เครื่องน้อย มีบ่พอห้าเครื่องนะครับ มีประมาณห้าเครื่องมื้อนี้เนาะ เครื่องน้อย จักสิแล้วบ่แล้วเนาะ บ่แล้วก็เอาแต่ในบ้านซะก่อนเนาะ แม่น เพ่นพ่านแต่หน้าทางในนี่ก็พอยังสิได้นะครับ เพราะว่าคนบ่หลาย ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าพี่น้องเฮาสิมาบ่หลายบ่นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้บุญชวนบ้านนานี่เด้อครับเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ประมาณนี้นะครับ ทีมงานที่นี่เนาะครับเนาะ เปลี่ยนหยังหรอ แม่น เอาแล้วมาเปลี่ยนให้เพิ่นได้แล้ว ของแก้ว สุขเสมอมันเสมอมันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ซุมหมู่เจ้าพี่น้อง ให้อยู่ซุ่มกินเย็น นี่เป็นศาลากลางบ้านหมู่ 3 เฮา พ้อกันมื้อนี้นะครับ เสาร์วันเสาร์ กำลังเตรียมพร้อม ที่ 12 สิงหาคม 2566 นะครับ มื้อนี้นะครับ ทางบ้านเหล่าตำแยเฮาเนาะครับเนาะ สามัคคี ด้วยความรักความสามัคคี
นะครับเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมไป
ในการพัฒนาหมู่บ้านให้สะอาดสะอ้านนะครับเนาะ แขกไปไทมาก็สิได้เบิ่งสวยงาม สิ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือพี่น้องครับเนาะ ผู้ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาซอยทีมงานบุญชวนบ้านนามื้อนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงครับผม ไปทางเหนือให้มีคนฮักใคร่เด้อ ลงทางใต้ให้คนฮักแพงครับพี่น้อง ไปชมบรรยากาศกันครับผม
คือแล้ว คือแล้ว เจ้าตำแหน่ง นี่เครื่องอีกอันหนึ่ง
มื้อนี้ทิดแว่เพิ่นก็มาซอยสนับสนุนเนาะ ทิดแว่เนาะ เป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่นที่เข้ามาร่วมในด้านพัฒนา
ทิดแว่เบิ่งยูทูบจักเทื่ออยู่บ่
เอาตามใจทิดแว่สบาย
เบิ่งช่องยูทูบจักเทื่ออยู่บ่
จัดไป จัดไป ความสามัคคีคือสิ่งที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหมู่บ้านใดชุมชนใดมีความสามัคคีนะครับ นั่นแหละคือสิ่งดีงามในหมู่บ้านนั้นๆ นะครับเนาะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อ ผู้ที่มาซอยมื้อนี้นะครับ มาซอยตัดหญ้าบุญชวนบ้านนานะครับเนาะ มื้อนี้บุญชวนบ้านนาสิพาพี่น้องชมบรรยากาศการพัฒนาหมู่บ้านเฮานะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะครับเด้อ ครับผม พี่น้องเฮาก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ
แล้วแต่สะดวกทางใดไปสิก็ได้
ไปพุ้นละ โค้งไปทางหน้าวัดเลยนะครับ ไปหน้าวัดเลย ดึงให้เพิ่นแหน่ โคลิเข ตึ๊ด <laughs> โคลิเขดึงบ่ติดบาด เอาทิดแว่จัดไป แน่นอนเลยทิดแว่ อันนี้นายโคลิเขนะครับ ลาวยากจนในหมู่บ้านเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลาวมีจิตอาสามาซอยสาธารณประโยชน์ ก็สุดยอดนะครับเนาะ โคลิเข เป็นลูกกำพร้านะครับ บ่มีพ่อมีแม่เนาะ แต่ว่าก็เบิ่งแยงกันนะครับ มีสิ่งของก็ให้เพิ่นละก่อนหมู่เนาะ ตลอดมานะครับ ด้วยความห่วงใยเนาะ ลาวบ่มีพ่อมีแม่นะครับ พ่อแม่ลาวตายเบิดแล้ว อ้ายน้องจักอยู่ไส ทางผมได้สิ่งของมาจากส่วนกลาง ผมก็ให้เพิ่นทุกเทื่อนะครับ นายโคลิเขเนาะ ครับผม นี่คือความเป็นมาของบ้านเหล่าตาเมียเฮานะครับ ปกติพี่น้องเฮาสิมีความสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือกันดีเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ ไทบ้านเพิ่นก็เป็นช่างหลาย แล้วก็เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดงานก่อสร้างนะครับ ประเภทงานก่อสร้างคือบ้านผมนี่แหละนะครับ หลายกว่าหมู่ แต่ก่อนนั้นนะครับ ผมหลังจากสิมาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ คือความเป็นมาของบุญซ่วนบ้านนานะครับ แต่ก่อนผมก็เคยไปซื้อรถมือสองขายกับหมู่ หลังจากนั้นต่อมานะครับ ก็มีอ้ายชายเพิ่นก็ให้ชวนลงไปกรุงเทพฯ ไปเหมางานเหล็กนะครับ เหมางานเหล็กอยู่โรงกระดาษ อยู่แถวบางไทเนาะครับเนาะ บางไท แถวๆ นี่ล่ะ เขตนอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ งานบ่ทันแล้วคักนะครับ มาทางบ้านมายามบ้าน
แม่เตือนใจ แสนพันนะครับ เพิ่นได้สนับสนุน
ผู้แก่
เครื่องดื่ม M150 นะครับเนาะ
อยู่เฮือนเนาะ
ขอบบุญขอบคุณ
เพราะว่าทางพ่อผู้ใหญ่คนเก่า
ค้าขายง่ายมือก็ให้มี ฮ่งมีไปหน้าเด้อ แม่เตือนใจ เพิ่นให้ความอนุเคราะห์เครื่องดื่มทีมงานเฮามื้อนี้นะครับ
ผมนะครับ เป็นสมัครผู้ใหญ่บ้าน
ขอขอบคุณนะครับผม
ได้เฒ่าพ่ออยู่เฮือนเนาะ ลาวอยากให้ลูกชายลาวเป็นผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นซะ พ่อผมนี่ล่ะ ผมก็เลยได้มาสมัครนะครับ ก็เลยหลังจากเฮ็ดงานแล้วหลังเดียว ผมก็ได้หนีนะครับเนาะ มุ่งหน้าสู่บ้านมาเป็นผู้นำชุมชน ก็ภูมิใจอยู่นะครับเนาะ พี่น้องให้ความเมตตา เลยได้มาเป็นผู้นำหมู่บ้านนะครับ ตอนที่แรกนั่นเลี้ยงพี่น้องเบิดเงิน 5-6 หมื่น 60,000 กว่าบาท มีพี่น้องผู้นั้นผู้นี้ก็ซอยนะครับ พ่อใหญ่พันโลงนะครับ จำปาแสนพัน
บรรยากาศโดยทั่วไปครึ้มนะครับ มื้อนี้พี่น้องครับ
สุดท้ายนะครับ
อากาศครึ้ม ผมก็ได้จกใส่ สะลึมสะลือ
13,000 หนึ่งเด้พี่น้อง
เป็นตาฝนตกนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ
ซอยอยู่ซอยสู้หนุนส่งผมเบิด ผมก็เต็มที่นะครับเนาะ สุดความสามารถในด้าน ร่วมกับพี่น้องพัฒนาสิ่งปลูกสร้างในหมู่บ้าน วัดบ้านโรงเรียนนะครับผม ขอบคุณนะครับ ความเป็นมาเนาะ ครับผม
ต้องมาว่านติ เริ่มทยอยทยอยไปแล้วครับพี่น้องครับ มันบ่เป็นตาหลงกันตั๋ว
มื้อนี้ผมเสียบไมค์นะครับ เลยบ่มีเสียงรบกวนเนาะ แทบสิบ่ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง ปกติมันดังแฮงเด้
ไอ้เตรียมเอาเครื่องดื่มให้แล้ว
หลายเครื่อง แต่ผมเสียบไมค์ โอเค โอเค พ่อพัน
ไปยังเนาะ สีแก้วเนาะ
ไปเอาเหล้าเนี่ยมาซั่น แต่ว่าแฟนเพิ่นให้เครื่องดื่มแล้ว บ่เป็นหยัง ขอบคุณหลายๆ เด้อภารโรงเด้อ
ไปหลอดไปทางใดแล้วบ่เห็น
พุ้นละครับ มุ่งหน้าไปทางวัดพุ้นละ โค้งไปตะเวนออกเลย ครับ ครับ เสียงด้านนอกแทบสิบ่มีเลยนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นไมค์เสียบแล้วดีนะครับ บ่ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้า ย้านพี่น้องรำคาญนะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศแบบสบายๆ ให้พี่น้องเฮาได้ดูกันไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วล่ะบ่ทางพุ้น